Crazy Girl ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Blairwitch ใน part สุดท้ายกันละ โอเค เราจะมาเริ่มไขปริศนาวังวนงงงวยอะไรก็ไม่รู้กันต่อ
Seems familiar somehow.
เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง เคยเห็น ไปไม่ได้ โอเค งั้นเราน่าต้องมาดูวิดีโอล่าสุด อันนี้มันก็ล็อกกันหมด
Locked.
ไม่มีช่องให้เลยวิดีโอล่าสุดก็น่าจะเป็นห้องนี้แหละ เห็นมีเก้าอี้แขวนๆใช่ไหม นี่ไงทุกคน แล้วไงอะกดเร่งเลยจ้ะ กดเร่งเลยจ้ะ เรารีบทำไม อ๋อ มันถล่ม มันถล่ม ถ้ามันถล่มเราก็ไปไม่ได้ ใช่ไหม มันก็จะมาปิดทาง อ๋อ แล้วถ้าเราเดินไปอยู่ตรงหน้าประตู ปลายทางล่ะ เราจะตุยปะ ลองดู ไม่เป็นไร ตายก็เล่นใหม่ เอาแล้วนะทุกคน โอ้โห มันสำหรับคนเสี่ยงชีวิต คือเราต้องเสี่ยงกันแล้วอะแล้วไงต่อ โอเค ถ้าล็อกอีกก็คือจบ ใครก็ส่งข้อความจังเลย คุณมีอะไรกันแน่เนี่ยหึคุณมีอะไรกับเรากันแน่ เขาอยู่นี่ เงามืดของนาย ใคร ระวัง ระวังอะไรอ่ะ เอ้ย มีคนเตือนว่ะ มันมีคนเตือน เย้ มีคน thank you ใครไม่รู้เตือน ไม่งั้น เราก็ไม่น่าโดนอะไรหรอก แต่ตกใจไง เวนเอ้ย เอ้ย แม่แน่ มีไฟ มีไฟ มีไฟแดงๆแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องดีแน่ นั่นไงมาเป็นตัว ไม่อยากไปอ่ะ เราพุ่งออกไปทางนี้ได้ป่าวะอ๋อไม่ได้ มันเดินมาทางนี้เลยทุกคน มันเดินมาทางนี้ แล้วทำไงอ่ะ ก้มหน้าก้มตาไปป่ะเราลองก้มหน้าก้มตาดูเว้ย แบบเดินแบบนอบน้อม แล้วใจเต้นไม่ไหว อยู่ไหนวะ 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 ไหนอะ ไม่มีเหรอ ไม่มี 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 เอ้า ไหนอะ
Calm down.
ใจเย็น ใจเย็น แค่ใจเย็น ใช่ ต้องใจเย็นก่อนเอลิส โอ้ย กูไม่รู้ตกใจอะไรก่อนแล้ว จังหวะเนี้ย งงไปหมดแล้ว คือเราเดินวนอะถ้านับเป็นเวลาจริงอะน่าจะเดินวนในบ้านนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วปะ เราคิดดูดิสำหรับคนที่สภาพจิตใจแบบเอลิส จะทนไหวได้ยังไงขนาดเรายังรู้สึกแบบ ปวดหัวทุกคนจริง มันงงนะมันเดินแล้วมันมืดๆแล้วมันเห็นแค่แสงจากกล้อง แล้วทางมันเหมือนเขาวงกตอะ เอ้ยอย่ามากระซิบอย่ามากระซิบ ไม่เคยอยู่คนเดียวเลยจริงๆมันมีคนอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ต้องมาไม้ลุงไม้ลืบหุบปาก เออเพิ่งเห็นเอลิสตอบโต้อะปกติแม่งฟังตลอดแม่งเงียบฟังตลอดเวลา ต้องสู้เขาไอ้หนู แล้วทำไมเราเดินช้าเบอร์เนี่ย เฮ้ยเรากลับมาห้องอ๋อเดี๋ยวนะเดินเหรอเดินมาเหรอจะเห็นปะแอบก่อนแอบ เอามันหยุดด้วยแล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย มันเลี้ยวซ้าย เฮ้ยมันเลี้ยวขวาเราตรง โอเคเดินเร็วกว่านี้ มึงกลัวจริงปะเนี่ยเอลิส
Alan Palmer.
นี่น่าจะเป็นชื่อของทหารที่
Keith Forrest.
ตายไปเพราะเรา เคสฟอร์ด
Sylvester Boyce.
มันเยอะมากขนาดนั้นแล้วเราน่าจะกำลังโทษตัวเองอยู่
Roscoe Hayward.
เราจำได้ทุกคนจริงๆมันอาจจะเป็นเสียงเราก็ได้นะ จริง
They're all dead.
เนี่ย
Because of me.
พวกเขาทั้งหมดตายเพราะฉัน อะไร together อะไร win เนาะ together ตัวหนังสือมันเลือนลางมากเลยจ้ะไม่ขึ้นตัวหนังสือให้มันชัดๆสักหน่อยเหรอจ๊ะ ชนะไปด้วยกันโดยสันติเหรอใช่ไหม ไม่รู้ อันนี้คือชื่อของคนที่น่าจะตายเฮ้ยโอ้ตก ไปยืนทำอะไรตรงนั้นเดี๋ยวก็หงายหลังลงมา อย่าไปยืนตรงนั้นนะไม่มีใครบอกเลยว่ามันอันตราย เมื่อไรหลุดจากบ้านเขาวงกตนี้ก่อนเอ้ยเราเข้ามาห้องนี้ อีกครั้งเอาทำอะไรไม่ได้
Is this his room?
ห้องนี้ นี่ห้องเขาเหรอ ห้องเขาเห รอ
God damn it.
อะไรวะเนี่ย หลายคนเลย หลายคนพัวพัน ประตูเปิดให้อีกละเริ่มใหม่โอเคอีกหนึ่งลูป ถ้าเราทำลายสัญลักษณ์อันเนี้ยคือจบไหมไม่จบเหรอทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่อะไร เอ้ยมันเปลี่ยนไปทุกคนมี เฮ้ยมีลมแล้วก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้อันน่ะโดนเปล่าไปปุ๊บพุ่งเปล่าพุ่งไหมพุ่งพุ่ง ไม่พุ่งว่ะ ไม่พุ่งไม่พุ่งโอเคเดินอย่างไวเดินอย่างไว จะมาพึบพับอะไรนะมีใครออกมาไหมไม่มีโอเค โอ้โหไม่อยากเข้าเลยอ่ะ มันจะมาเปิดประตูต้อนรับอะไรเนี่ยฆาตกร ฆาตกรไหนไม่ใช่จ้า ไม่ใช่เป็นแค่คนเลี้ยงหมาคนนึงอ่ะเข้าใจไหม เอ้า อะไรมาเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แล้วมองไม่ชัดด้วย มันเป็นรูปคนใครสักคนและรอยมือเต็มห้องไปหมดเลยตะเกียกตะกายจัด และทางเปลี่ยนอีกแล้วฆาตกรเอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย เวรเอ้ยเอลิส ฉันทำต่อไปไม่ได้แล้วฉันขอโทษฉันทำไม่ได้ เข้าใจไหมว่าใจทำอะไรลงไป ดูที่มันอันตรายขนาดไหน อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยมันไม่มีทางออกทุกคนใช่ไหมพุ่งออกทางนี้แม่งเลย ไม่ได้ มันไม่มีทางออกจริงไหนอะ แล้วเมื่อกี้เราเข้ามาได้ไงวะ นี่หรอโอ้ยอะไรอะ ออกไม่ได้ มันออกไม่ได้จริงๆเอ้า ออกแล้วมันแคบเอ้ยทุกคนมันแคบลงดูดิ เอาแล้ว โดนบีบอ้าวไม่โดนบีบอะ โดนตีเล้าหรือเกินเวนเอ้ยเอลิสไม่ ไม่ ไม่ ขอสติเอาไว้ เอลิสมีสติฮัลโหล นี่ก็กระซิบข้างหูกูจังเลย หยุดพูดก่อน เอ้ยเรากลับมาห้องนี้อะไรอะโอ้ ตัดไปตัดมาเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย ต้องรู้สึกอะไรก่อนนะจังหวะเนี้ย เอาอีกละ เนี่ยหน้าสิวหน้าขวานก็ส่งข้อความกันจังเลยเว้ยเฮ้ย โอเค พักเบรกจากเรื่องหน้าขนลุกดีกว่าหน้าขนลุกเรียกว่าหน้าขนลุกเพราะงงไปหมด แกเป็นใครเอลิส อะไรวะ โอ้ย หยุดใช้ซาวบิวกูทีขอร้องอะ ระวังอีกแล้วมาให้เราระวังอีกแล้ววะ หุ่นเชิดเหรอ อะไรอะให้ระวังอีก หุ่นเชิดเราเหรอหุ่นเชิด อะไรอะตามทางไปเหรอระมัดระวัง ข้ากำลังรออยู่ พูดอะไรเนี่ย มึงไม่ไปกูอยู่ตรงนี้ไม่ไปหรอกใครจะไปก็ไป เดินมาแล้วใครจะไปก็ไปนั่นน่ะ จังหวะนี้แหละเราต้องเลี้ยวเข้าห้องซ้ายไปว่ะทุกคนเอาไงอะ ใช่ไหม เออเราต้องเลี้ยวเข้าห้องขวาอ๋อไม่ได้ไม่ได้แสดงว่า เราต้องเลี้ยวเข้าห้องซ้ายเหรอ ถามจริง งั้นเราต้องไปใกล้ๆแล้วก็ ตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มีโอเคไม่มีอะไรขอสำรวจก่อนจ้าขอสำรวจก่อน อย่าเพิ่งเห็นกันเอายังไปยังไปยัง แล้วมันเดินอยู่ติดตูดเราเลยนะเว้ยถ้าเกิดเราเดินสวนไปทางซ้ายอะ เนี่ยดูดิเฮ้ยมันใกล้เกิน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 อย่าหันมาเลยเว้ย โอ้โหแล้วเอลิส มึงเดินช้ามากมึงคานมาเนี่ย โอเคอาการเริ่มดีขึ้น เราเหมือนต้องไปทางขวามันก็ต้องมาทางนี้
Shut up.
หุบปากสักที เข้าใจไหม โอ้โหวางดักเป็นระยะ ไม่ให้ได้พักกันเลยล่ะเอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยตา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 ย เหนื่อยเกินเล่นเกมนี้ ให้ระวังอีกแล้ว ให้ระวังอะไรวะ ตานายแล้วฆ่าเขา อะไรวะเนี่ย ฆ่าใครเจ๊อย่ามาพ่นลมข้างหูไม่ชอบ เราน่าต้องเดินไปห้องทางซ้ายหรือทางขวาวะ แม่งเดินงอบเงียบงอบเงียบงอบเงียบอยู่ตรงเนี้ย เดินกลับมาแล้วแสดงว่าทางขวาไปไม่ได้หรอ เฮ้ย แต่เรามาจากทางซ้ายนี่ เราต้องไปทางขวาปะเสี่ยงดวงอ่ะโคตรเสี่ยงดวงเลยจังหวะเนี้ย แล้วถ้าทางขวาไม่มีอะไรคือจบ อ๋อดีนะกูรอดช่องนั้นมาได้เยอะอะไรวะ โอ้ มันไม่ตลกจีมันไม่ตลก อะไรอีกอะ ขยันส่งซะด้วย คุณไม่สามารถมองตัวเองได้ในกระจกอีกต่อไปใช่ไหม อะ มองตัวเองในกระจก ก็อยากมองก็มองได้เจ๊ทำไมอะ มุมเหรอ เหมือนตัวเราเนี่ยแหละ ตัวเราแล้วใครถ่ายวะ ไม่รู้มี โหอะไรไม่รู้แล้วต้องวิ่งเข้ามุมเหรอ อ๋อต้องเข้ามุมอย่ามองเธอ ต้องเข้ามุมอย่ามองต้องเข้ามุมอย่ามองโอเค ได้เลย ต้องเข้ามุมอย่ามองเข้ามุมเข้ามุมอย่ามอง แม่งเอ้ย เข้ามุมโอ้ยกูไม่มอง แล้วมึงจะมาอยากเห็นหน้ากูทำไม อะไรวะก็เข้ามุมแล้วอะ ทำตามตัวอย่าง โอเค เอาใหม่ เอาแน่กูเข้าไปปุ๊บยังไงยังไง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเข้ากูเข้ามุมก่อนไม่สนใจอะไรทั้งนั้นไม่รอเราต้องกดอ๋อเราต้องกดฝืนกดฝืนกดฝืนโอเค ไม่เอ้ย ไม่เห็นกูไม่อยากเห็นหน้า ฝืนเต็มที่ ไม่ต้องมาอยากเห็นหน้ากู
Behind you.
ด้านหลังนาย ไม่มาสิไม่ no ไม่ไม่ไม่ มาเถอะมองที่ข้าไม่ยอมซะหยุดสักที แม่งเอ้ย อย่าแย่งกันพูด อ้าวเป็นไง บินว่ะ ฮะ ไม่ได้แหลกหรอกเจ๊โธ่ คนเรามันจะพลาดอะไรกันหลายรอบโธ่ใช่ไหม ไม่มี มันเรียนรู้อยู่แล้ว มาอีกแล้วเหรอ วิอย่ามาร้อง บ้าปะเนี่ย โอ้โหซาวเกมนี้คือมันหลอนว่ะจริง แล้วมันเหมือนมันแบบ อยู่หูซ้ายหูขวาอะไรเนี่ย เอา โลกเปลี่ยนไปเอลิสมันเป็นอะไรอีกแล้ว ไม่ได้กินยาแน่ ไปทางไหนอะไปทางนี้แล้วกัน ไป เมื่อเลือกแล้ว ก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เลือก ก็มันเหมือนกันหมดแหละจริงหรือเปล่าวะ โอ้โหบ้านเอียงมากบ้านเอียงมากจังหวะนี้แล้วเอียงจริงดูดิไหลด้วย สู้ดิเราจะไปยอมได้ไงล่ะใครบ้าหน้า โอ้ย โอ้ยแล้ว พุ่งไปได้ไงงง เอ้ยใครอะ เฮ้ยนายเป็นใครอะฮัลโหล แต่นายแต่งตัวเหมือนคนในรูปกันหมดเลยอะแล้วยืนหันหลังให้เราแบบเนี้ย ใช่จริง แต่งตัวเหมือนคนในรูปแล้วยืนหันหลังเว้ยเอ้าไปไหนเนี่ย โอ้ยงงไปหมด วิ่งก่อนกูวิ่งก่อน ไม่สนใครจะพูดอะไรก็ไม่สน ไม่จบวงกตมันไม่จบ อะไรวะเนี่ย ฆาตกร เจ๊บอกว่าฆาตกร อะไรมากระซิบอะไรฆาตกรไหน ไม่รู้หรอกลืมไปหมดแล้ว เอา สงบเฉย โอ้โห อ้าวเราเข้ามาในห้องนี้แล้วทุกคน เฮ้ยมีรูปดวงตาด้วย สกปรกมากน่าจะเป็นที่อยู่ของชายคนนั้นเหมือนจะหลายปีแล้ว อีตาลุง อยู่ที่นี่เหรอ มาทำเครื่องหมายไว้เต็มไปหมดเลย อุ้ยหัวปลีทุกคน มันช่างลงสีจริง โพกผ้าสีแดงด้วยนะแล้วใส่เสื้อสีเขียว มาสิ ใช่ เออคลั่งแล้วกูคลั่งแล้ว คลั่งอะไรวะเนี่ยฆ่ามันให้หมด เอาเอลิส แล้วมึงคลั่งแล้วเอ้ยโหพลังมหาศาลเรามันพลังมหาศาลทุกคนดูดีเมื่อกี้เห็นเปล่า แล้วไงต่อไปไหนอะ เออโอ้ย ฉันจะฆ่าแกเฮ้อ อะไรอะ เอ้ย ว้าว เอลิสในหัวมันคิดอะไรอยู่บ้างเนี่ยนะถามจริงวันๆคิดอะไรบ้างเนี่ย แล้วเธอะเหมือนกันแล้วเราเนี่ยนะ ฉันยังไม่จบกับแก เหรอ ตายซะ ตอนนี้เราคุ้มข้างดูดิ เนี่ยพอเราส่องใครแล้วมันกระจุยกระจายหมดเลยเว้ย เห็นปะ นี่เห็นปะพังเลย แต่ว่ากำแพงทำได้แค่นี้นะแต่ถ้าหน้าต่างคือพังเลยงงเหมือนกัน เขาน่าจะ ไม่อยากทำให้กำแพงพังอะ แค่นั้นแหละไม่มีอะไร มันไม่ตลกนะเจ๊ นี่ประตูไหนก็กั้นเราไม่อยู่อะจังหวะเนี้ย อุ้ยไม่อยากทำไม่อยากทำไม่อยากทำ โหทำลายข้าวของสุดๆพาร์ททำลายข้าวของ เย้ย เอาแล้วเราไปไม่ได้ด้วยเอ้าลุงคนเมื่อกี้ยืนอยู่เฉยๆแล้วไปทำเขาทำไมอะ โดดออกหน้าต่างซะมั้ง เอ้าไปทางนี้ได้เหรอปะเถอะ หรือว่าเราต้องทำลายให้หมด เนี่ยมันมีคนยืน แต่มันเหมือนกับภาพที่เราเห็นเลยนะ ที่ถ่ายด้านหลังอะที่เราเก็บได้ในป่าตลอดเวลา
What the hell just happened?
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยเมื่อกี้มันอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
This is it.
ที่นี่
The basement.
ในที่สุดก็ถึงชั้นใต้ดินสัก ที
Finally here.
ทุกคน
Peter!
ปีเตอร์
Peter.
ปีเตอร์
Peter, where are you?
อยู่ไหน โหอะไรอะ
So many people.
เยอะไปหมดเลย อย่าบอกนะว่าตะลุงนั่นฆ่าทั้งหมด นายนี่ใต้นี่อีกเหรอ นายนี่เมื่อกี้พูดนายนี่เลยงงมาก
Fuck.
แม่งเอ้ยเขาไม่อยู่นิ่ง
He's not here. What now?
เกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ เอ้ย คิดว่ามันจะง่ายได้ขนาดนั้นเลยเหรอเอลิสเด็กนั่นจะรอแกอยู่ที่นี่ให้แกมาช่วยและพากลับบ้านเหมือนฮีโร่งั้นเหรอ เฮ้ยมันดูถูกทำไมเราจะเป็นฮีโร่ไม่ได้เหรอ ไม่เอลิส นายทำแบบนั้นไม่ได้
Where are you, motherfucker?
แกอยู่ไหน
Show yourself!
อีเวนเอ้ยแ สดงตัวออกมา
I'm gonna kill you with my bare hands.
ฉันจะฆ่าแกด้วยมือฉัน
And after what you've done,
และหลังจากที่ ฉันทำเสร็จฉันก็จะสนุกกับมัน
I'm gonna enjoy it!
<laughs> ฉันก็ด้วย มาดิ กุญแจอยู่ใต้โต๊ะนั่นน่ะ ฉันจะรอแกอยู่อีกด้านหนึ่ง เฮ้ยมันท้าทายสุดๆเจอกันแน่ลุง ไม่เจอไม่ได้จริงๆไม่อยากไปเจอหรอกแต่ว่าต้องไปเจอจริง เอลิสมันท้าทายแล้วไง ไข่เขาให้นี่ ว่าแต่เด็กคนนั้นมีอยู่จริงป่าวะ มีดิเพราะว่ามันอยู่ในวิดีโอแต่ว่าหมายถึงว่า ในตอนเนี้ยณปัจจุบันอะยังมีเด็กอยู่จริงหรือเปล่า หรือเรื่องทั้งหมดคือเรื่องที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะตัวละครที่เราเจอจริงๆมีแต่ลุงนั่นกับเราแค่นี้อะไรวะเนี่ย อีกด้านหนึ่งคือสงครามเหรอลุงคืออะไรอะ เอ้ย อ๋อคือเปรียบเทียบสถานที่ป่ะ แสดงว่าที่นี่เคยเป็นสนามรบมาก่อนสมัยนั้นเลย อย่าบอกว่าเรา กลับ วนกลับมาที่นี่นะอีเวนเอ้ย เนี่ยก็คือต้นไม้ ที่มีอีน้ำดำๆไหลออกมาใช่ปะ เอ้ยเจอกันแล้วอ้าวอันนี้คือตรงไหนอะ ไอ้ ตกลงมันเป็นกล้องหรือว่าเป็นมุมมองที่เราเห็นกันแน่งงไปหมด โอเคสงบจิตสงบใจแป๊บ เอลิสนายเหนื่อยมากเอ้ย
No, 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 please.
ไม่ขอร้องละขอร้องขอร้องขอร้องโอ้พระเจ้าผมไม่ได้ทำร้ายคุณไม่ ผมไม่ทำร้ายคุณขอร้องขอร้อง เงียบหน่อยเงียบเงียบ เอา เชี่ย โอ้
I'm so sorry. Sorry.
ผมขอโทษผมขอโทษพระเจ้า อะไรวะ ไอ้ลุงปั่นหัวเลยคุณเนี่ยไอ้เวรเอ้ยไอ้โรคจิต นี่คือสิ่งที่แกควรได้รับไอ้เวร
It's over.
มันจบแล้วในที่สุดมันก็จบ หุบปากสักทีทั้งคนพวกนั้นแล้วก็เด็กๆฉันจะฉีกแกให้เป็นชิ้น ฉันไม่ได้เป็นเธออีกแล้ว แกจะไม่ได้ออกมาจากที่นี่หรอกอิสระอิสระฉันจะจัดการแก
Wanted you.
เธออยากให้เป็นแกมาตลอดให้แกมา หุบปากเป็นฉัน หน้าของเขา คือสิ่งที่นายควรได้ อะไรอ่ะ เอา เดี๋ยว แล้ว เราเป็นลุงมาตลอดอย่างที่คิดเหรอถามจริง อีบอกบุลเลต ไม่ใช่บุลเลตกูตัวสีขาวบอกคอสีชมพูมึงมั่วละ หลอกกูแล้ว งานนี้หลอกโดนหลอกแน่ เอาแล้วจบเอลิสโกรธจัดและสิ้นหวัง ยังคงวนอยู่ในโคจรโคเวอร์ได้เกิดใหม่อีกครั้ง แม้จะได้รับบาดเจ็บแต่บูเลตก็รอดมาได้ต่อมาเห็นเขาเดินเตร่อยู่นอกบ้านของแชนนอน อ๋อบ้านที่เราเข้าไปคือบ้านแชนนอน เจสตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดของเธอกับเอลิสหลังรู้ชะตากรรมเขาเธอไม่พูดอะไรสักคำ แต่ยังไม่ทราบชะตากรรมของปีเตอร์ ก็คือมีเด็กจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้ เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด รวมทั้งไม่สามารถไม่พบศพของนายอำเภอแรนนิงในป่าแบล็กฮิลล์ แต่พบศพของทรอสแมคคินนอน หลายเดือนต่อมาในโรงเลื่อยซึ่งมันเน่าจนไม่สามารถระบุตัวตนได้ จบแบบนี้เหรอ โอเค จบจริง สรุปแล้ว ก็คือเรื่องทั้งหมดมีอยู่จริง เราเข้ามาตามหาเด็กจริงๆ แต่ก็หาไม่เจออยู่ดี สุดท้ายเราก็ไม่สามารถเอาชนะ สิ่งที่อยู่ในหัวตัวเองได้ ซึ่งไม่เข้าใจ มันอาจจะเป็นความโกรธหรือด้วยความที่เรา มีภาวะที่เกี่ยวกับสภาวะทางจิตใจ เรียกว่ามันอาจจะอ่อนแอกว่าคนปกติ เราก็เลยเป็นผู้ที่ถูกเลือก แล้วเราก็เดินตามเกมเรียบร้อย เข้าสู่วังวน กลายเป็น cover คนต่อไป และตาลุงนั่นก็คือพยายามทำทุกทางเพื่อให้เราตกอยู่ในห้วงเดียวกับเขา เพราะเขาจะได้เป็นอิสระ แล้วเราก็มาแทนที่เขา เรียบร้อย แต่สิ่งที่น่ายินดีสำหรับเกมนี้ก็คือ บูเลตยังมีชีวิตอยู่จ้า ปรบมือทุกคน เยี่ยม อย่างน้อยคุณก็ ไม่ทำให้สมาคมคนรักหมาอย่างเราผิดหวัง แค่นี้เราก็โอเค เกมนี้ทำให้เรารู้ว่าโกรธคือโง่ โมโหคือบ้าของจริง นี่ เรียบร้อย เอลิสไปแล้วหนึ่ง เพราะความโกรธ โมโห และไม่มีสติ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้า แล้วก็เช่นเคย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรากันด้วย กดให้หน่อยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย